มีหลายๆคนนะครับก็ใช้แพ็กเกจ2เมกะบิตนะครับ1107อย่างที่ผมเคยแนะนำแล้วก็บอกเล่าสู่กันฟังกันไปนะครับ ก็มีคุณผู้ชมหลายๆคนนะครับก็อยากจะให้ผมเนี่ย สมัคร booster แบบเต็ม speed 10 กิก 30 บาทให้ดูหน่อยนะว่ามันเป็นยังไงนะครับแล้วก็ test speed ให้ดูกันหน่อยเนี่ยว่าความเร็วมันประมาณไหนนะ ก่อนที่จะไปสมัครให้ดูกันนะครับขออธิบายตรงนี้ก่อนนะครับเผื่อมีคุณผู้ชมไม่ใช่ขาประจำนะเป็นขาจรแวะเวียนมาดูนะครับก็จะได้เข้าใจนะว่าอินเทอร์เน็ตตัวนี้คืออะไรนะครับในตัวนี้นะครับก็จะเป็นความเร็ว2เมกะบิตนะครับใช้ได้30วันมีค่าโทรในเครือข่าย True ไม่อั้นนะครับแล้วก็ Wi-Fi ไม่อั้นราคา100 บาทถ้วนๆไม่มีค่าภาษีนะครับตัวนี้แพ็กเกจตัวนี้นะครับดอกจัน900ดอกจัน1107เนี่ยสามารถเพิ่ม booster ได้2เลขรหัสนี้นะครับ เป็นโปรราคาประหยัดแถมอัด booster ได้อีกต่างหากนะถ้าไม่ต้องการก็ไม่ต้องใช้นะครับก็ใช้ความเร็ว2เมกไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากดูหนังอยากดูซีรีส์อยากเล่นเกมอยากทำงานอะไรที่มันต้องใช้ความเร็วขึ้นมาเนี่ยก็ใช้2เลขรหัสนี้เพิ่ม booster ไปได้เลยนะครับหวังว่าคนที่ไม่ได้ติดตามนะครับเป็นขาจรไม่ใช่ขาประจำนะก็คงจะเข้าใจกันนะครับโอเคสำหรับขาประจำก็ไปดูกันได้เลยนะครับโอเคผมได้เติมเงินเข้าไปในซิมเรียบร้อยแล้วนะครับ30 บาทนะครับนี่ก็จะมียอดคงเหลืออยู่33บาท92 สตางค์ครับแพ็กเกจ booster นะครับแบบเต็ม speed เนี่ยจะมีราคา30 บาทไม่มีภาษีนะครับไม่มีค่าภาษีใดๆนะแต่ก่อนอื่นครับผมจะ test ให้ดูกันก่อนนะครับว่าความเร็ว2เมกะบิตเนี่ยมันก่อนที่จะเพิ่ม booster มันเป็นยังไงนะครับก็มาดูกันเลยนะครับนี่นะนี่เขาจะวิ่งประมาณนี้เลยนะครับวิ่งไปทะลุ2เดี๋ยวก็ลงมาครับ <laughs> นี่ครับ 1.5 1.6 นะครับและตอนนี้ เน็ตของผมนะครับก็หมดลงไปแล้วนะครับ20 กิกหมดเกลี้ยงเลยนะครับแล้วก็จะฟับ 384K ใช่ไหมแต่ว่า1107อย่างที่เคยบอกไปบอกแล้วบอกอีกนะครับมันจะไม่ติด 384K แต่ว่ามันยังวิ่ง2เมกะบิตอยู่ครับตอนนี้ผมก็ test ได้ 1.6 นั่นเองนะครับไม่เกิน2เมกะบิตอันนี้ยังไม่ได้เพิ่ม booster นะเดี๋ยวเราจะมาจัด booster กันครับ มาเลยดีกว่านะครับดอกจัน900ดอกจัน8543สี่เหลี่ยมนะครับเดี๋ยวมาดูแบบเต็ม speed กันครับว่ามันวิ่งแรงประมาณไหนนะครับอ่ะ กดเลยนะครับจึก นี่ครับกรุณารอรับ SMS นะครับผมก็รอ SMS ครับ รอ SMS นะ มาแล้วนะครับนี่ครับ ปึ๊บอ่ะดูกันหน่อยนะนี่เลย นี่ครับ Booster เน็ตเต็ม speed นะครับ10 กิก 7 วันใช้งานได้ถึงวันที่ 4 เดือน 11 2025 ครับแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับอ่ะคราวนี้ผมก็จะมา test speed ให้ดูกันนะครับว่าความเร็วแบบเต็ม speed เป็นยังไงนะผมขอ เปิดโหมดเครื่องบินก่อนนะครับรีสัญญาณก่อนนะเพื่อให้สัญญาณมันกลับมาใช้งานแพ็กเกจใหม่นั่นเองนะครับ แล้วก็ ปิดโหมดเครื่องบินเหมือนเดิมครับคราวนี้ก็พร้อม test speed แล้ว ดูสิเพิ่ม booster ไปแล้วจะเร็วประมาณไหนนะครับสำหรับเน็ตเต็ม speed ก็ประมาณนี้เลยนะครับ110 กิก100 เมก100 เมกนะครับ110 เมก นะครับ120 เมกะบิตครับ130เน็ตเต็ม speed booster นะครับ ได้ถึง130 เมกะบิตกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งถือว่าเป็นความเร็วที่น่าพอใจกันทีเดียวนะครับ น่าพอใจกันมากๆเลยนะอันนี้ครับก็คือเน็ตเต็ม speed นะและ ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยอยากใช้ booster รหัสนี้นะครับดอกจัน900ดอกจัน1055สี่เหลี่ยม1055เนี่ยก็จะเป็นแบบเต็ม speed เหมือนกันครับแต่ว่าคือไม่อั้นนะซึ่งถ้าเรากดสมัครไปมันสมัครได้ครับแต่ว่า speed มันจะไม่มานะอย่างที่เคยเล่าสู่กันฟังครับ speed มันจะไม่มาครับถ้าใครจะใช้จริงๆก็คือคุณผู้ชมต้องเช็คก่อนนะครับว่าแพ็กเกจของเราเนี่ยมันหมดอายุวันไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเช็คให้ดูนะครับ โทรออกเลยนะครับดอกจัน900นะครับเช็คยอดนะ นี่ครับมาแล้วดูกันหน่อยนะครับ เนี่ยคุณผู้ชมก็ต้องมา เช็คกันหน่อยนะครับว่าแพ็กเกจ2เมกะบิตของคุณผู้ชมเนี่ยหมดวันไหนของผมหมดวันที่29ใช่ไหมครับนี่วันที่29ใช่ไหมครับคุณผู้ชมก็มาจัด1055วันที่29นะครับ วันที่29นะคือแพ็กเกจ2เมกเนี้ยมันหมดไปปั๊บใช่ไหมแล้วมันก็จะเข้าสู่เน็ตที่เราสมัครไปครับก็คือเน็ต booster แบบไม่อั้น50 บาทอีก7วันนั่นเองนะครับหมดวันไหนค่อยสมัครครับว่าเพิ่มไปอีก50 บาทแล้วก็ยิงยาวๆไปอีก7วันนั่นเองนะครับคงไม่งงกันนะถ้าใครจะใช้1055นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็น2เลขรหัสนี้นะครับ8542กับ8543เนี่ย2เลขรหัสนี้สามารถ booster ได้ทันทีตลอดเวลาเลยนะครับ ในระยะเวลา30วันก่อนที่มันจะหมดอายุเนี่ยคือคุณผู้ชม boost ได้ตลอดเลยต้นเดือนปลายเดือนกลางเดือนอะไรอย่างเงี้ย boost ได้ตลอดเลยครับแม้ว่าเน็ตไม่หมดก็ตามนะครับก็ boost ได้ถึงเน็ตหมดไปแล้วนะครับ ก็ยัง boost ได้นะครับ2เลขรหัสนี้นะและก็หลายๆท่านสงสัยนะครับว่าไอตัว4เมกะบิตนะครับราคา100บาท9838เนี่ยกับไอตัว2เมกะบิตนะครับราคา100บาทเท่ากันนะครับ1107เนี่ยอะไรมันดีกว่ากันนะครับระหว่าง4เมกกับ2เมกเนี่ยคำตอบก็คือ2เมกะบิตนะครับช้ากว่าแต่ดีกว่าเพราะว่ามันสามารถเพิ่ม speed แบบนี้ได้นะครับแบบที่ผมรีวิวไปนะครับเพิ่ม speed ได้แต่ไอตัว4เมกเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยนะครับก็ต้องเล่น ความเร็ว4เมกอย่างเงี้ยไปจนจบเดือนไปจนครบเดือน หรือถ้าเกิดว่า30กิกเนี่ยมันหมดก่อนนะครับมันหมดก่อนนะก็ไม่สามารถทำอะไรได้แล้วก็จะเล่นแบบเต่าคานอย่างนั้นไปเรื่อยๆนะครับซึ่งที่จะทำได้ก็คือต้องหาเน็ตรายวันนะครับสมัครไปอย่างเช่น9กิก9บาทอะไรอย่างเงี้ยสมัครทดแทนไปนะครับแต่ว่ามันไม่ได้ยิงยาวไปถึง7วันแบบ1107 ได้นั่นเองนะครับฉะนั้นคำตอบก็คือ1107เนี่ยดีที่สุดนะครับเพราะว่าเป็นอินเทอร์เน็ตรุ่นใหม่นั่นเองนะครับที่มันสามารถที่จะ นู่นนี่นั่นได้มีอะไรดัดแปลงได้หลายอย่างกันเลยนะครับแต่ว่า4เมกะบิตเนี่ยก็คือมันไม่สามารถทำอะไรได้นะก็ต้องใช้ความเร็วแบบนั้นไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับอ่ะประมาณนี้เลยนะครับก็เป็นการ test speed ให้ดูนะครับว่าความเร็วแบบเต็ม speed 8543เนี่ยเป็นเช่นไรนะครับดีมากๆเลยโอ้โห130กันเลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะขอบคุณมากๆเลยที่รับชมจนจบคลิปวิดีโอนี้ครับสวัสดีจ้ะบ๊ายบายกิ้วกิ้ว